ได้ครบ แปด ทีม ผลการจับสลากแบดมินตันสุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบรองชนะเลิศ การแข่งขันแบดมินตันประเภททีมผสมชิงแชมป์โลก สุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองเซี่ยเหมินประเทศจีนที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดได้มีการจับสลากประกบคู่ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย เป็นที่เรียบร้อย โดยจะนำทีมแชมป์กลุ่มไปรอพบกับทีมรองแชมป์กลุ่ม และทีมจากกลุ่มเดียวกันจะไม่สามารถเจอกันได้ในรอบนี้ ซึ่งทัพนักตบลูกขนไก่ไทยที่จบรอบแรกด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม เอ จากผลงานชนะ สอง แพ้ หนึ่ง นัดถูกจับ ให้เจอกับทีมชาติอินโดนีเซียแชมป์กลุ่มดีที่ชนะรวด สาม นัด ผลการประกบคู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายสุธีรมานคัพ สองพันยี่สิบห้า จีนพบ มาเลเซีย ญี่ปุ่นพบ ไต้หวัน เดนมาร์กพบ เกาหลีใต้ ไทยพบ อินโดนีเซีย สำหรับโปรแกรมการแข่งขันรอบก่อนรองชนะเลิศจะเริ่มในวันศุกร์ที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาในประเทศไทยแฟนแบดมินตันสามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางช่อง True Sport เจ็ด ช่อง หกร้อยแปดสิบหก